ห้วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ของการเสด็จประพาสไปในสถานที่ต่างๆของพระมหากษัตริย์ไทยนั้น พระพุทธเจ้าหลวงหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า นับทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงโปรดการเสด็จประพาสหัวเมืองต่างๆ และทรงเยี่ยมเยียนราษฎรของพระองค์อยู่เสมอ และเกาะพะงันนับเป็นสถานที่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงโปรดเป็นการส่วนพระองค์ โดยพระองค์ท่านเสด็จประพาสบ่อยครั้งกว่าที่แห่งใดในประเทศไทยถึง สิบสี่ ครั้ง ระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่งของชาวเกาะพะงัน คือสถานที่บนเกาะพะงันได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พระพุทธเจ้าหลวงของปวงพสกนิกรชาวสยาม โดยการเสด็จประพาสเมืองสงขลาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รศหนึ่งร้อยเจ็ด และแวะพักที่เกาะพะงันเป็นครั้งแรก เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ครั้งกระนั้น พระองค์ได้เสด็จประพาสทานน้ำตกแห่งหนึ่งบนเกาะพะงัน ซึ่งต่อมาพระองค์ท่านได้เสด็จกลับมาเยือนน้ำตกแห่งนี้อีกหลายครั้ง และพระราชทานนามว่า น้ำตกทานเสด็จพร้อมโปรดให้จารึกอักษรพระปรมาภิไธยย่อหินจปรที่หนึ่ง ไว้ที่โขดหินบริเวณน้ำตกทานเสด็จแห่งนี้ เพื่อเป็นการบันทึกประวัติการเดินทางของพระองค์ท่าน นอกจากนี้ยังมีจารึกแห่งที่สอง เรียกว่าศิลาคลองสาม ทรงจารึกเมื่อวันอังคารที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง พร้อมเลขรศ หมายถึงปีที่เสด็จ คำว่าคลองสามเป็นชื่อที่ชาวเกาะเรียกคลองนี้ตามจำนวนพระจารึกจปรที่มีอยู่ในลำธารสายนี้สามแห่งด้วยกัน ปัจจุบันมีการขยายความว่าคลองหน้าวัดท้องนาง และจารึกแห่งที่สามคือ ศิลาสามรัชกาล ทรงจารึกเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พร้อมเลขจส หมายถึงปีที่เสด็จภายหลังรัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่เก้า ทรงจารึกพระปรมาภิไธยย่อ ปปร และพปร พร้อมวันเดือนปีที่เสด็จ ที่ก้อนศิลานี้จึงเรียกว่า ศิลาสามรัชกาล นอกจากนั้น รัชกาลที่ ห้า ยังเคยเสด็จประพาสยังลำธารน้ำตกแห่งอื่นๆ พร้อมพระราชทานนามว่า น้ำตกธารประพาส โดยพระราชทานนามเมื่อวันจันทร์ที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง วันขึ้นเก้าค่ำ เดือนเก้า ปีฉลู และน้ำตกแห่งที่สามคือ น้ำตกธารประเวศ ได้รับพระราชทานนามเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด วันขึ้นเจ็ดค่ำ เดือนแปด ปีจอ รศหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปัจจุบันน้ำตกธารเสด็จอยู่ในความดูแลของอุทยานแห่งชาติน้ำตกธารเสด็จเกาะพะงัน ยังคงมีน้ำไหลตลอดทั้งปี และปรากฏรอยจารึกต่างๆอย่างชัดเจน ส่วนน้ำตกธารประพาสและน้ำตกธารประเวศ ไม่มีน้ำในฤดูแล้ง การเที่ยวชมน้ำตกธารเสด็จบนเกาะพะงัน นอกจากจะชื่นชมธรรมชาติอันบริสุทธิ์สวยงามแล้ว ยังเป็นการตามรอยเสด็จพระพุทธเจ้าหลวง มาอย่างน้ำตกสายประวัติศาสตร์ และระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ที่แผ่พระบารมีไพศาล นำความร่มเย็นมาสู่แผ่นดินไทย ตราบมาจนทุกวันนี้